ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ทุกคนก็เห็นไปในปกคลิปแล้วนะครับ ว่าผมจะมาสอนอะไรนะ ก็คือการวิ่งอยู่เฉยๆแล้วก็หยุดเอง เวลาเปลี่ยนตัวแล้วมันไม่วิ่งให้เราอะไรแบบนี้นะ เวลาไล่บอลนะ มันก็มีอยู่ 2 ปัจจัยก็ปัจจัยที่ 1 ก็คืออนาล็อกนะ มันเกี่ยวกับอนาล็อกของเราด้วย แล้วก็ปัจจัยที่ 2 ก็คือปุ่มต่างๆของเราที่อยู่ขวามือนี้นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้ทั้ง 2 วิธีเลย วิธีที่ 1 ก็คือการตั้งค่าของอนาล็อกก่อนเลย ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ให้ไปที่ setting นะ แล้วก็เราจะเห็นอันที่ 2 นะ ให้เรากดเข้าไปแล้วให้เราไปปิดไว้เป็น off เลยนะทุกคน อันนี้ก็คืออนาล็อกนะ ให้เราไปปิดไว้ ปิดไว้เสร็จแล้วก็ย้อนกลับออกมา มันก็จะไม่มีปุ่มอนาล็อกแล้ว แล้วก็ครึ่งหน้าจอฝั่งซ้ายนี้เราเวลาเรากดวิ่งหรือกดอะไร กดแตะหน้าจออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปุ่มอนาล็อกทั้งหมดเลยนะ เวลาเรากดไล่บอลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สบายยิ่งขึ้นนะทุกคนนะ นี่ก็คือวิธีแก้ที่หนึ่งนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือทำไมมันไม่วิ่งให้เราใช่ไหมเวลาเรากดอนาล็อกไปแล้ว เราให้เราแก้แบบนี้ปกติเราจะกดไล่บอลแล้วก็วิ่งใช่ไหม ให้เรากด dash แทน กด dash แล้วก็กดอนาล็อกวิ่งแทน เวลาเปลี่ยนตัวไปแล้วมันจะไม่ได้หยุดชะงักนะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนตัวไปแล้วเรากดไล่บอลอยู่ มันก็จะชะงักแล้วเราจะได้กดใหม่นะ ก็แค่ให้เรากดอนาล็อกแล้วก็กด dash ค้างไว้เวลาเขาเปลี่ยนมันเปลี่ยนตัวอะไรแบบนี้เราจะได้วิ่งไปไล่บอลแบบปกติได้เลยนะ ก็เวลาเราวิ่งไปแล้วก็กด dash ไปแล้วก็ใกล้จะถึงเราค่อยกดกลับมาไล่บอลกด match up อะไรแบบนี้นะ ห้ามกดไล่บอลแล้วก็เวลามันเปลี่ยนตัว แล้วเราจะชะงักไปครั้งหนึ่งแล้วเราจะวิ่งไม่ทันนะก็ให้เรากด dash รอไว้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ